โอจูโอเคลเบมูซับพีมันเนอแกะตือเลอปุโพเวพมกาพัตีพิพุปุเวก็กาเนาะ เลอตาก็คอตะก็เงเนาะลบะแต่สกีแต่สกอเลอตาสดตาซอตาสิคอสิญาตอตมีดอเนาะ เดก็จือก็บลอเลอปะออกพรรษาอลอคีตนีนี่เด ปะมาบุมาบาตาปะชิมิชิทีปะก็เลอตักบัตเทโวโลหะนะ ตามาบุตามาบาปะก็เลอตาบัตเทโวโลหะนะคานิเด อาเมเวเลอเอมือนี้มือซอเลอมาลามาชีมาก็ปอ ตามุนีบาคาเดซอเลอเอออาแกตา นอบะตาจุนะดิซอเลอมุตนีดิซอเลอพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะทูเนดาอาทอจำภาษาเลอเออ ตามุโคเลอ อ่าดาววันดึงเนี่ยเนาะ ดา อาเลปลดอโมเรชั้นดุสิตเนี่ยเนี่ยดา อาเวดาเลทอเนี่ยดาตลาญาลี เลอหอกโคเคลเนี่ยเนี่ยดาตะเกลอดิบา ดิซอเลอพัวลีเดกลาดาเจ้าขวเจ้าดอเวพุทธเจ้าแต่ตลอมาพาสิญาลีแต่แต่ชีซีลอดาคือเกลอ อาจารย์พระสารีบุตรเจ้าพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเดแล่ทอโอ พระพุทธเจ้าและทอโอเวดาเจ้าขอเจ้าดอแต่ดอสะมุนีมือซอดา เมตุเลออมสา มี ปูคีตนีลีนี่ดาเกลอเกลอดาเลอเมืองสังสกนครเน ดาโพลีดาและคอพระและคอเวอะเกลนี่นี่ดา เลลอเปราะเนาะดาอเวดามือ อ่าเชทอ วาทอดาเกลอเว เกลอเวนี่เดดิซอแต่เวดาเนาะ เลอเหอตามุโคก็เลเทวดาละนี่ดาเท่าสกานี่อาแก เลอเหอตามุโคพัดโด อาเสโคนี่ดา อ่าโบลคอนี่นี่ดาเซโบเนาะ คอทูโบ คอโตโบคอเจโบเนาะ อีดา อ่าเกลอเด อ่าพุทธเจ้าเกลอเด อ่าเทวบุตรเทวดาและแกเท่าสกาเลตา อ่ากวิตาลาละแกเทวดาโคนี่ดาเกลอเปราะเนาะเกลอสกอดาเกลอบิณฑบาต มือนินด้านนี่นี่ดา เลอเอปะแกตามุโค เดนี่ดากว่าที่ปะกญอกว่าที่ตาเลอเอ เดเลราโปเลอเอนรกตปานี่ดากว่าที่กันแล้วเนาะ เดซเลอเอปะกญอคอดาเอกว่าราลตามุโคดาที่เทวดาก็ชื่อก็บลอนได้ที่บ้านเนาะ ดาที่เวก็กาที่เวก็ตอที่เวก็ดือก็กาลอ เนกว่าเกลบะสิญญาลบะกว่าดาที่เนาะ ดา กว่าลาสุลระปุตปาดาเอที่ดอเนาะป ตูนาตูพอปาบานาบาพอ เป่าเลอเหอ อาวกา เลระปูเนี่ยนี่เดออนาพอดพะหลอดเดทีคือละหรอ ไอ้เนี่ยเนี่ยแกมือนี่มือซอแกสเลอเออตาอ้อทอตาปลาทอตา เมื่อกว่า เดทีละซาเลทีเลก่อเลก่อเคลเนี่ยเดทีละซา ก็ตีก็ตอเนาะเลตามุโขเดทีตาหโขเลตาหโขเดทีตามุโขเลบายาเดทีตามุโขเลเออ อ่าตามุโขดาทีบางยอทีก็มีก็จะก็กานี่นี่มือเดนี่ยนี่เนี่ยปกติซะเลแกมือนี้ออพลาเรา ตาอมมูเลิก อ่าทีเลิกก่อเลิกก่อเคลเลอ่าตาวีตากละ อีนี่นี่ดาพายิพายอไว้ดีนี่ อีคานี้นี่ดามีเวดาดิซอเลอเอออาสัวปัวมาซาเซนี่นี่นี่ดา อามีเวมีตบลอดิซอเลอปเต อ่าจาระเลอเออพุทธเจ้า สุซอตาเตระตาบุตาบาแกตาบุตาบาละตาสุตาซอนี่นี่ดา ปาเลอเอเดสิญาณเปปาเลอเอโลบา ตอ เอ่อตาเวนี่ดาอูกูวรเชเนาะดาแต่มือเวสละตาอุดาแต่ดามีนี่ตาลอลันตา อ่าภาษามิมีมีดิสเลอเอเนเกกลิบอกโตเลตาทีเมตาทีนานมีมาพลาระแกสแสดงรินี่นี่เนมาไม่เซนี่นี่ดาต่อรสักสุรสะเนาะ อีแต่เลเดราทีพี่บลอนี่นี่ดิส ตาบุตบาเลญาเลญานี่ดาอเวดานี่ดา อากว่าตาบุตบาเลพุทธเจ้าตาสุตซอตาบุตบามือนี่ดาแต่ดาต่อตารสะต่อ อ่าตารสะเนาะนี่สเลเหนอหลอแล้วก็เนดา อีนี่พุทธเจ้านี่ตะเมอเนเห อาปา อ่าเรกลีบอกโตเลือกลอละละแกแสดงฤทธิ์นี่นี่ดาตะเมออามาบะตะเมอโพลีมาบะดาแต่เวลามีแกเลอาแกแกเลตาปูแพรแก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 เลตา อาเก อ่ามือกเปวะอีนี่นี่เนมิซูซาราซานี่นี่นี่ตาราซานี่นี่แกเดตแกแกละอาปูขิตานาบะ อีนี่ตะเมอโพลีมาบะ อีน่ะปาเลเออามีโลบะ อ่าชโมโลบะสิญญาโลบะโอลซาดิตะโมสิญญาซาเดดิสเลปัสเดริเลปมาลอลานี่นี่ อ่าพุทธเจ้านี่นี่เวลามาเวเสนี่นี่มาพลาเวแต่ละคีเลเปลดาแต่เลปมาพลาระมุโขมาซาจาดีนี่นี่แต่เลปมาพลาระเลเลระปูมาซาจานี่นี่นี่แต่เลก็มาพลาระเลหกเคลมาซาจานี่นี่ดาประมาณเสนละมออีนี่ดามือเดนี่สละก็เลเทโวโรหณะเลวันพระเจ้าพุทธเจ้าเปิดโลกนี่นี่ดา อาพลาระนี่นี่ปกว่าเสปฏิเสเนาะตลอดละเลเออปมาพลาระเลอิทธิฤทธิ์เล่นอะไรหรอเนี่ยอาเซนินอีโตบะ อาพลา อาโดนี่โตนอตบลอบะเนาะอีนี่เวลามาพลาเวตนี่มาเดนี่ล่ะแต่มานอบลอเลยบะ อีนี่ดาอาแกตาชมุตา อ่าซาโอดิสเลเกชมเลเออตาลอลีลอละตาอ่ามาพลาดแกรินี่นี่นี่ เรื่องพุทธศาสนามาเวเซียเดเซียอีเนี่ยไม่มานี่เซนี่ผู้เจ้านี่ด้วยเตมาว่าอีเนี่ยที่มีแกเลตา อ่าซาโอลิสเลก็ปุพลกิตานาตาพอเซบะอีเนี่ยเนาะ อีนี่แต่ดอดมีเนาะก็ตอก็บลอเลปอภาษาคาปุขี้เดนี่นี่ดาปมาบุมาบาตาเลก็ตอก็กลานี่ดามาบุมาบาตา อ่าชีมิชีทีเนาะเดสเลสคาเลเฮโขเลวัดตอตอตะบุลอตะบาลอตอตอนี่ดว่าผลว่าลีเนาะมุเนียนอบะตาสุตาซอนอบะตะบุตะบา เล อ่าชีมิชีทีเนาะดาแต่สุแต่ซอตาอีนี่เนาะอีนี่เก็บลึกเก็บโผแก ตาเชกตอตนี่เลสาโออามิโดดิซอแต่กนาเนเนาะ อินมิชโมดีไปนี่นี่ดา บากาดาโกเลซาดีบากาดาโกโอเลเออตาชมิชโมดีดาเฮ้ยมาเวเซยยมล้อเนาะมาพลาเวเซยยมล้อเนาะอีกันโอทอโอทอล้อ แต่กูดาล้อมันล้อ ดีแหละดีล้อนี่นี่อีนี่ไปได้น้องกว่ากว่าดิซอ เจมือนึงกว่าได้ต่อเนาะไปได้เนาะ แต่เลิกกินเลิกเปลือนี่บางอย่างนี่ซาลอบะตาบุตาปูแพลกีตาหน้าตาพอซาลอตาโอตาโชละเรซาลอตา หลุดบะตาซาลอเดซาเลตาเกระบะดากะจ่า บาจีเนี่ยเนี่ยก็มาดีแลก็ก็โตดีแล ก็ภาษาดีแลเด้อมาเดเสมาเดบะบะเนาะบาจีฮักเคฮักโขตาเลเนี่ยแต่มีเลเนี่ยแต่มี แต่เลตาที่ตาตอเลตาแกซัวตาแกทูตาแกลอยนั่นแหละสิ่งอย่างบะเนาะฮักคือฮักโขอีนี่นี่ดาบากาดาเอาบานี่บาดิซอ ตาชิมิชมุดาเออมือสะบากาดนี่บาเลบาดาตมือสะบาบาดานี่บาเวล้อมาดามือดาสะโกสะกอนอรสะตมือสุตมือสะอีนี่ดาปูแพลกิเสนะครับเนาะปายดา แหกคือถอดา ตโจตโจโจดาซีตโจดาคือถอดาซีแกดันตามีและแกดันมีนี่ดา ตาปูแพลตานาขี้นี่โตนอตมีอดนอตบลอตเสนอตแขนอตขอบะเดซอนเนมาได้ซอมชิมหาเนยันแต่เนาะมาแล้วก็ออเดอร์ฮา เดมาเลือซอเตนี่เตนี่เตนี่นี่นะตามมาแล้วก็เตอมอมือมาแวเนี่ยก็ก็เตอแหละจื้อแลแปลบลอแลดโตบาเนาะ แต่เลเออมอมอเนี่ยได้แกตาเกตามือตาปูแพลเนี่ยเนาะเดเนมาเนี่ยตปูแพลนั่นขอบะเดเตโจเตโจตะคาตะคาตะพลูโจตะกะ เนี่ยแต่ละเออเออเต่าเลือดดะโอเลือดลอโอเลือหิโอเลือคอเนี่ยแกเลือตามือตาโพโอเลือตาปูแพลขี้ตาสุอุสะเออเมียวเดดโอเดลอโอเดโพลีเนี่ยก็กว่าป้าก็กว่าออีเนี่ยเนี่ยแกถูแกแต่ดีเนี่ยดะก็ปูแพลขี้ก็ ปูเกินแพลขี้ตาหน้าตาพอนะเนี่ยเล่นเตโจโจดาเตปูแพลบาเตปูโจบลุมเนาะเนี่ยดอซาเตโจไอ้แล้วซาเอลอซา เดถอเดโพถอเดลีดา ตูหน้าตูพอดาพลูเดโจ อ่าคือดอแอดอ คือต่อตาแกตาโพตาขาเด อ่าโอเดโพโอเดมาโอเดหมูโอเดควาเนี่ยเด บาตุนาดาพอเลตาเอตากุยเลตา ลือโพลือลีดอเนาะเดโจเดโจเดโจ ตาลือโพลือลีตาโอเดโพลือลีโอเดโพเดมาโอเดโพวาเนี่ยเตมีเลตาบอบอบาเนาะเอลโจเกซะมือจืดนาจืด มีกว่าแล้วกว่าเกเนี่ยเออเออเดี๋ยวเราตัดแต่โดนแต่ตัดมือเขารอ เสื้อลาละ ตาต่อปาตาโอโพเนี่ยนี่ เดมีตเลยมละเนี่ยเออเออตามือตาคืนเนี่ยโตเลยบะเอเราโจเกบัตโตเกอามูอาเร อ่าบักกว่าช่วยเกบะผู้ถอเดิมือหน้ามือชา อ่ากว่าเลอเออตาอากกว่าเลอตามาลิมาลัวกกว่าเลอเออตาโดทอ ตาชุดาชาอากกว่าเลอเออแก่ดอโพแก่ดอมาเก เอ่อฮินี่ทอตู่ฮิดอนแต่สุญญาปาเดคือเดคือถอดอโพทอลีเดเออเดคือคือจ้าดอนี่เตอก็เตือนนอเขาว่า อีนี่นี่เดอามาซาดีนี่ ตาเลตาหน้าตาพอตามาซาดีนี่นี่นี่ปะเมเตสเลมือนี้มือสเลเทโวโลหะนะ เลเทวดาพุทธเจ้าออดพลามาพลาเราะเลทีเลกอ เลตามุขเลตาหกโคเนี่ยนี่เขาโพลอามาซาจาหลอเนาะเทวดา ดี ปากญอเนี่ยนี่ไม่โลบะเลตาปูแพลเนี่ยนี่แต่ตบะโอเลตาคือทอตา อา อา พิตามาเลเฮเกิดตุยกับโมนาดิสเลเฮนโกเลเฮ ตากวอกแล้วก็สังสารวัฏเลแต่แฮคือเรานี่บ้าเนาะ อีมีเดลก่อนแลเนี่ยโอลก่อนแลเลยสละอปูรปาเนี่ยเน อ่าบ้าอัวปูนี่ละเนาะนเคยดอนคุยดคิโซเขาดูด้วยเสบะเนบ้า เกนึบาเลนึพี่เนเนี่ยบาเจอแกตาโพตาขาบาเจอแกปากญอบาเจอแกตาวิตากลาแกเทวบุตรเทวดาเดโอพี่เนตปูแพลเด อาเดขีดคีตากูวอปุกันก็เลยสัสารวันนอดบลบา อีนี่เนี่ยเมซีเนี่ยไม่โลบักคุยดกิเลเฮก่อนแลเขาดูเคลเนี่ยแต่แค่คือดโตเลเกิดก่อนแลปูเลบานี่ดานักบ้ามาเดมี นี่แต่ได้แบบ เนี่ยไม่โลบะเลเฮเน แฮก คือเถาะเนคุยกับภาคีก่อนแลเขาดูคันนี้นี่ดา นบะชอสุนบะชอซาบะมาเลวิปัสสนากรรมฐานนี่นี่ดา ดาพิจารณา ที่ลตันนกอเลสุเลซาที่นตันนกอเลโลเลซอที่ลตันนกอเลตาอมมุนี่นี่ก็เล วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะดอเล กายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้พิจารณา กายตามความเป็นจริงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขานี่นี่นี่ไม่พิจารณาไม่มาไม่เซมเลยเนี่ยเนี่ยคุยกับภาคีเสนตาต้นนอเลสุนซาเลนโลนซอเนตหาพลเลนสุนซาเลนโลนซอบะ เนี่ยพิจารณาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เนี่ยนี่พิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงของ เวทนาว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแต่แก้เวแต่แก้ปะปะเวแต่เคยจ่าโตบะปะแก้เคยจ่าเซบะแต่ชื่อเดชาลปุถะเนี่ยอามาซาจานี้หรอนั่นแต่บะนอซันบะซาโอซาเลยบะเนาะ เนี่ยคุยกับภาคีอ่าแล้วก่อนแลอาโคดูเซเนาะเลสสารวัตรเนี่ยเนี่ย เด เนบะพิจารณาแล้วเออจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานให้พิจารณารู้ตามความเป็นจริง ว่าจิตสังขาร กายสังขารที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ทุกบ้างสุขบ้าง เศร้าบ้าง ผ่องใสบ้างเนี่ยแก้ตาโอมุเล่นเนื้อสูเนื้อซาเล่นตาจิมีชโมมือจืดมือจืดก็พอจืดก็พอจืดน่าจืดน่าจืดอันนี้เนี่ยเนี่ยแต่มินแกนึกจ่าแวแต่มีปะแกปะแกจ่าแวนอตกาบะเซตกานอตกาบะมีสเลเอแกทตานกอมาซาดินี่ตมีนี่นี่ดา ตมีเนนมาซาดินี่ตมีสตาวิตากลัมมานาบะตมีดิสเลเน อ่าตามุตะขมานาบะตมีดิสเลตามุขมาเจโตเจนาดาจีนี่มือจีตจีมือจีนี่อามาซาดินี่ล่ะแกตานกอแล้วนึกคือรอไปได้เนาะ สขอนะอาถูไม่รู้ว่า อะไรอาสาโตบะอีนี่อาถูบลาลาสาว ไปได้เดปญนี้เนี่ยนั่นแต่ชิมิชโม เน อาตาสุอุสาอุเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย เนลนจอไม่โตบะอาก็เลยธาตุสีไม่โตบะ กายเวทนาเออก็เลยรูปเวทนาสันรูปเวทนารูปไม่โตบะเนี่ยเอาเวลาเราได้เสยบะอีเนี่ยเนี่ยไปวิมาเนี่ยมาลมาคิเลเออ อ่ารูปนี่นี่ละเล่นลนจอเนี่ยไม่โตบะแต่นึงวิลาและทอซาได้เสยบะอีเนี่ย อีเนี่ยมาหลอด เนี่ยไม่แต่พ้นแต่มันเดโอดขึ้นเดเตคือหรือบาดาก็แก้เราก็จ่ายเตเสหรือบาดาอ่าเนซาเลนก็แลโองคือซาเลนก็แลท่อเนี่ยโตหรือบาดาอัลลอฮ์มาคิดีเจอีเนี่ย เนี่ยเนี่ยบา อ่าชั่วโมงเลเอออคที่ละจกคีดาอับบาเมดีนี่ดาก็ขอโพลอีเนี่ยเนซาลอดิเนโอรดิเนเตอดิแต่เลนบาโอลาสุบาโอลาซานบาพักแกสุบาพักแกซาลอเนี่ยอ่าเตเสบาอีนี่นบาสิญญาตืออเลติกเตออืมดอแต่มีดอ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อีกขั้นนี่เท่าระ เนบะพิจารณารู้ตามความเป็นจริงธรรมะที่เกิดขึ้นเนาะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแกก็จะได้เสปะแกก็จะเสนกบะตอนก่อนมาซาดินเอดาเวลอ อีนี่ไม่พิจารณาเนไม่กว่าพลานเม ตื่นเราถบะดีนี่ดา เนตแหกคือเราเลยบะเน เตเออบะหน้าบะพอเลยบะอีนมาเซมาเล็กๆดบเนเดนเมโลบะเลตาปูแพลขี้เควขี้ก็เลยก็ดูค่ะเนาะ อีนี่ดาบากานี่นี่ดา อ่าตโลบะเควขี้บะตสิญญาแกลดีมอตา ปะเตออพลาเกลดีแบบผู้เจ้าเตออพลาเกลซอพระเจ้าปุโลซอเทวโลหะนาดีบะนี่ดากวายพลาบะ ดาบากาดาเออแต่แบบซาซาลเลซานั่งสมาธิภาวนาซาเข้าฌานดีเนดีเนเนเนเซเม และแล้วคนแล้วว่าบันนั่งสมาธิชูชูดีเนี่ยเออบันนั่งสมาธิประมาณนี้เนี่ยอะไร ดาอามุซาเจอีนี่เนี่ย เนแกเทวบุตรเทวดาแกไปแดนซะเลแกฌานแกพรหมพมุนี่เนี่ยอาแกไปซะเลเออ อาและนั่งสมาธิภาวนาอันเนบะฌานเนบะเนี่ยให้คือดอาแกดิซะเลพรหม นี่นี่ เอาไว้นั่นเนี่ยโอพี่ก็แลบุเดียวนี่เนี่ยเตอคือดดีว่าอีนี่ซอแต่ดิสลาโดซบุจาเลญาเนี่ยตกกอฤาษีตกกอ อ่าปาแกฤาษีละบำเพ็ญฌานบำเพ็ญอะไรเนี่ยเออดานี่ละดาวโทดาลอดาวลาดิโอพี่เนี่ยดา แหคือดอเกคือดอได้เสบะ อีเนี่ยเนี่ยมือนี่สลาตกกอบแล้วแต่โสแต่ซอยละเนี่ย เออเออ อ่าปานั่งสมาธิภาวนาเนี่ยเนี่ยอามือเนาะอามือตอนเนี่ย อ่าอันนาโอดาเจเนาะดิสาแค่คือเสดาโอแกเกพรมเนี่ยมือไม่บะเลอัตตากุยเลบลดาบาเกละคือรอแกรอตะพุตะขาแกรอปากญอดอนี่นี่บาเลเลเกเกโกวกวมีเนี่ยเตอโพกินอขบะอีนี่ ปานั่งสมาธิภาวนาเนี่ยนี่อาเกอาเก ตตอกุญญานิสละแกอ่าลอเลลราปูลอเลเออตาลุตาโคลกะขดิ อีนี่อปุเพลดาตเสดิบาเอมิเสมิบาเนี่ยนี่บามาดิสเลนิพานสเตนังคะเนเนาะ เลบายโยดาเทวดาเออเออมาบุมาบาตา อ่าเฮลอตาบุตาบาพระสุภาษานี่นี่ดามาบุมาบานี่เออเออมาบุบาเนี่ยแกตลอด นี่บานี่หลอเนาะแกเทวบุตรเทวดาดาเทวดาเลรูปพรหมโอเจเนาะแกดาดิสเลเออเทวบุตรเทวดาหกชั้นเนี่ยโอเจนี่ดิสเลปะมาบุมาบาตาปะพะสุภาษาเปาละกรรมบทสิปมุเนนี่ดานี่แกเทวดาไม่มาบุมาบาเนี่ยตื่นนี่ตื่นนี่นี่ดาแกทอเวเซ อาตาเนบะ เดี๋ยวสอบเจ้าเนี่ยเปิดพลาออฟพลาเวเออเกล็ดโบเนี่ยไม่พอดีเนี่ยดานเกเกนึงเก็บคนนี้ปาดากากาละแฮคือเราซะกว่าพลานตนียอีตตอนตอนนี้เนี่ยเมษามาบูดาดีเนี่ยดาแต่เราไปเกกเว อีเนี่ยไม่ลงมาแก้ที่ว่าเทวดาเนี่ยนี่ดาเนภาสุมภาษามาบุมาบาตา เนเหลอตาเอตากุยเนี่ยเนี่ยดาอาแกเล อ่าบุญ อ่ากริยาวัตถุสิบเนี่ยเนี่ยดานึกเนบะตากลาเนี่ยเนี่ยดานึกแก้เทวดาแต่ตอนตอนนี้เนาะ อีเนี่ยเนี่ย บอกอะไรซะเลอ่าเนมิรักษาศีลห้าแล้วเนี่ยเลยสอบปกญอแกปญอละอาลอตอละอาเสบะละแกอ่าปกญอคือดอกแกเนี่ยเนี่ยดามีซะเลอบูบาราซะเลอารักษาศีลห้าเนาะตาบุคลีเลศีลห้าเนี่ยเนี่ยดาเซมินดา อามาเวดาเนบะเวมาเวดาเนบะดาเนแกปกญออีนี่ดาดิสละเดือกรอดก็เลยศีลห้าอีนี่พมุนี่เปิดทเวออทเว กว่าทเวเอปญอตกากาดีอีกแล้วเนี่ยตาบุมาซาดีดีดีเนาะแต่ปันพระเจ้าเปิดโลกเนี่ยดาเวดาอามาพลามากว่าเวมีมีแต่ก็เวลาตาสุดาสกเวเย็นมอ เดปะเลเอ อา แกตับโพดาขะแกถุยแกท้อ แกเป็นหนาตาต้อแกนารนะอีนี่เนี่ยมีดิสเลเอแต่เวลาละตาสุโดซัดโดโอนี่นี่ดาเวลา อามา ตาเลตาสุโดซัดโดตาสุลุซาพลอระหูนี่นี่แฮคือระ อัมซีอาซา โอเทตา ดูตาเฮ เลตาสุโดซัดโดเนี่ยเนี่ยแกตาโพดาขายลาเมซีนี่ดีสตาอุยดาเวลามาพลาเวเลตาโอมูมาพลาเลตา อาสุตาสตาบุตบาเล ตาเดบุเดบะนี่นี่ตมีนี่มี บัตุลตานาตาพอมาซาจะหลอดีเออแต่แบบดี เดตาพุทธคานี่มีเลอามาตาดีอามาตาเดบะดี อีนี่เนี่ยเวลาเนี่ยอาเฮคือเกเกตะกลาอี เดแต่เราเวลาคาระ เมื่อกว่าที่สเลเออ หรือราปุปาดิสละแกเปรตเราดอ ปะเกเลเปรอุนี่มีสละอาลัวโคตาระสลอตาระนี่นี่ดา อ่าแต่เลยเปลี่ยนมาญานี่บัตตาลุนี่บัตตาโคนบัตตามาก็มีเด อาตาเตอเอเปเตอเออเลเปตาชิมิชมุอาตากูตาคือนอนบลอบะอีนี่ดาอาแต่เวโดเวสัญญาปะเกเปรนี่ดาตาโคพัดโดเขาปุพัดแหล่เขาอะเขาโบนาตาชีเกงเนาะดาคือเพิ่นพัดโดเขาเนาะอีนี่ไม่ออกตาช่วยเด้อเขาปูนี่เปท่าเนี่ยเนี่ยลอแล้วเขาปูเขาสู่นี่ดาเขาสู่ชีเกงดาตาลอดเอ่อคือที่อีอาร์ดาลอดเลย ดาละฮุเพิ่นเปลือดเอ่อคอดอตาอตอเลเออกงบาตากันลอเลอะเขาบ่นี่เพิ่นพัดโดเนี่ยเนี่ยชีซีแลก็แปชีซีแลก็แปชีซีแลก็แปเนี่ยอีเนี่ยแต่โดยสลับปะแกเปรตเนี่ยมาซาจานี้อีนี่นี่ปะเลอลัวโคตาระปะก็เลความโลภระนี่นี่ได้ให้คือแกตามีเน่เนาะ เดปะเลเออาสะมหามีสหพลอเลปะก็เลความ หลงอกพมุนี่ได้เอาไว้ได้นี่ได้ อาแกดิสเลเออ อาอสุรกายแกไปดิสเลปัตเลเป ดินี่พมุนี่เนาะอีนี่อามาได้บุได้บ้ามาตาเลตาตะเกตกวาดินดาเกเกเกคือดมีอีนี่สละ วันเทโวหานามือปะก็เลวันพระเจ้าเปิดโลกเนี่ยเปิดโลกอามาซับดีได้จัดหรออพลารอทีออพลารอก่อนเนี่ยมาใส่หรอนี่เนี่ยเขาปโยอาตาสิญญาอามาซาจานี่ดิสลาปุคีเนี่ย แลเลโขลวันแลเลเอ่อ อ่าออกพรรษา อ่าวันเทโวโรหณะนี่เนี่ย ตาแต่สุดแต่ซอตาแต่ดีแต่โดแต่นะเลเออพระเจ้าเกลอเด เลขอทุขอเจนะขอโตนี่ดาเกลบินทบาทได้บำบัวมาเนี่ยเนาะเลเอออพลารอมาพลารอดิสเลเดเออตามุโขมาพลารอเวตาหโขมาพลารอเว ตากอกเคลมาพลอแวตาวิตักลามาพลอแวตาเลระปูมาพลอแวเนี่ยมาพลอแวเนี่ยเขาไปยอมสายจะหล่อเนี่ยเด ตาเขาไปยอมที่เริ่มแม่ดิซอตามือนี้โอดิซันเตมีเขาไปยอมพลาดิซอเลอเออแกตาสุตาซอตาวิตักลาเฮคือดอเฮคือดอปูพลคีอ่าก่อแพลปลอตปูพลคีก่อดิซอเตกนานี่เนาะแต่นี่ไม่รู้บาแล้วตาปูพลคีนี่ดาคุยกับภาคีไปแต่เลิกคุยภาคีก่อคันนี้เนี่ยแล้วก่อแหล่ปูนี่อ่ะปังยก็ก่อแหล่นี่คันนี้เนี่ย ดาไม่คุยภาคีดาเตอโอเกลกลอลาปูนเตอบาที่บาโดเลปูเลยว่ะดาหนูปูพลคี เน เมตะคุยคี ปูคีคันนี้บานไม่มาวิปัสสนาสเตนะคันนี้บานนี่ดาลบาแกเทวดาลบานั่งสมาธิมือนี่เนี่ยดาเนี่ยคือดา อ่าตโจโจนี่นี่ดา ในสมาธิมันเริ่มแล้วนะบ้าเกแกดอตาพุทธคาดอ ไม่ลบาเล่นปูพลาดะ มาเลยวิปัสสนาที่ข้อสมาธินี่นี่มามาเพียบลบบะเนาะ มาที่เนี่ยเกเนี่ยสเลราปุดิที่มีแต่ละแต่เกบะบาจิบาตอนเนี่ยโซเทสมาธิเนี่ยเตเมื่อตื่นเราถบาเลตาสิข้อสิญญาตาครบโลบะ ดาเนี่ยมาพลาดิสเลนแต่ไม่ลบะแกเทวดาดะเนบะมาบุมาบาดาราเจมือเจตาอุดาเซ ไม่ลบะแกไปญอดีดะเนบะโททีโรตรอนซาเลงแกสินห้าเนี่ยราดิเจ เนเมจาเนี่ยสินห้าแต่ได้บุได้บารอเนี่ยนะก็แก้เลื่อนรับปูและแก้ตะพูตะขาแก้ตอนตอนนี้หรออีนี่พลาดหรอตื่นรถทบ้าพระพุทธเจ้าแต่สุดแต่ซอยเวสลิทบ้าก็มีหรอ โอ้กิเรื่องก็จะเนมาแต่มาเปื่อยแต่เปื่อยนี่เด้ออะไรนี่แต่เวลาสตาอาตาเตนี่เนาะแต่เวก็บลอเนาะสักแกบุเจ้าเนี่ยอัฏฐาตารโรถาคตาเนี่ยพระศาสดาพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยให้เราไปสวรรค์หรือไปนิพพานหรือไปสัตว์นรกได้ขึ้นอยู่ที่เราอีนี่ดิซอแต่เวนี่ตาบุตาบาละคือเนี่ยแต่เออเออตา คือโตจินนาตาคือมาจินนา เกิดเหตุลอนนาอักแควเนี่ยไม่เคยตันไม่ขอดเดอ เดเนี่ยเด ปัตเตนี่ระอานอนี่เนี่ยตันนกอนี่สบุจาเตสุเตสเตสิสข้อสิญญานี่นี่นึกเนบาตเนบาโอเรื่องกจันตาบุตาบานตาบุตาวีนตาคือแกเจอแล้วเนี่ยคือเนี่ยตาบุตาบานเนภาสุภาษา อากลอแล้วเนสุนสะเนเคเทตาเนี่ยเนเคตเนบาอีนี่ดา แกตาเตมีดิสเลแต่สุดแต่สแต่สิก็สิญญาแต่บาบาสิก็สิญญาคือปุพเวพมือพตินี่ไงเนาะ บักคะเลวันเทโวโลหะนะเนี่ย เขาไปโยนดีละดา แกรตาสิก็สิญญาเลมือนี้เนี่ยเป็นภาษาเนี่ยปกบะชุโมแต่ยะดีละเดสเลก็แกรตาบุตาโพตาสิก็สิญญาเลปสุสะนี่เนี่ยดา ตือๆละทบะเนาะดา แล้วผู้ป่วยผมกับพัตตี และโดนาตาโพในโอเดตาบิมุซับพีตามันแนวแกะ ผู้แพลกิตานาตาพอ คุยกับภาคี ก็แหละอารโรดาโตแล้วก่อผู้หรือบ่าผู้แพลกิตะคือดอกหรือบ่านี่ดานึกผู้แพลกิตานาเซเนาะ ดากันนะมีแก็บหรือแก็บโหดาหิเนาะมีแต่แก็บบุแก็บโหดาคุยกี่ จิตแต่ดาเนี่ยที่มีแต่ซอยจิตแต่โดบานะปะปะกาปะกาบะแต่ละตามือตาคือปูโลบะเรื่องเนสี่ข้อสี่ญา เตแต่ละเออ ตาจิตตปะเกรแล้วนั่นก็ปะเกรซะแล้วจิตแต่ดีดาจิตแต่เยเจจิตแต่เนี่ยซาโอเดเออตาโลตาตอตาบะตาเมดิสเลมาเมเซดาโอเคมาเมเดเซบะดาฮึกเลเจอก็เยสุญญาสมามาเกยกยออินี่เนาะตามด้วยตะโพโอเดตาเมเนก็ก็กะตามด้วยเนาะ